สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม แม่ครัวก็ตามกับข้าวไปนะครับ พอต้นก็ติดแอร์ด้านบนนะครับผมนี่ลุงเดียก็มาติดแอร์ด้านหลังครับผม อ่า <laughs> นะครับนี่ครับ ที่ได้เย็นๆนิดกับปืน ไม่ใช่ได้หรอกครับ ที่ได้ปืนมันเย็นๆนะครับผม แล้วก็ฝุ่นครับ พอมันมีลมนะครับ แม่ครัวก็ทำความ ทำกับข้าวทำอะไรไปนะครับผม นี่ครับ ไม่ใช่เลยครับสงสารลูก ลูกชายครับผม เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่ไหวจริงๆก็พาลูกชายรีไปอีกแล้วครับลูกชายหมูอ้วน ลมนะครับทีนี้ต้นไม้มันไม่ค่อยมีครับ ก็เลยต้อง ฉีดนะครับอันดับแรกคือฝุ่นครับผมสำคัญปลอกกับข้าวเลยติดตั้งไว้ในเรียบร้อยหมดครับ โอเคครับ ครึมๆนะครับครึมแบบอบอ้าวนะครับผมแดดปวดตึงไม่ไม่ไม่จ้าไม่แรงนะครับ แต่มันร้อนแบบอบอ้าวร้อนประมาณว่าฝนจะตกก็ไม่ตก ร้อนแดดฝนนะครับ ไม่รู้แม่ครัวเฮ็ดอีหยังเนาะ แม่ครัวเราเฮ็ดของแซ่บๆนี่ครับ แม่ครัวก็ทำหน้าที่ไปเนาะ เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆร่อยๆให้กินนะครับเราก็ทำงานอื่นไปนะครับผมเนาะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ดูหมูอ้วนสิ ฮะ โอ้ยลูกชาย ลูกชายป้านาง หิวยังอ่ะ หืม <laughs> ยินดีนะลุงนะ อ่ะน้อง โอ้ฟินฟิน โอ้ฟิน โอ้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  โอ้ นี่ยังไม่ร้อนมากนะครับผมนะพอฉีดน้ำฉีดได้ไปก็อ่าจุ่มจืนกันครับผม แต่เพียงแต่ว่ามันล่มครับ ล่มเรื่องนี้กับข้าวกับข้าวได้ติดตังบนโตนะครับมัน ฟุ้นครับผม มันไล่ยางกับกับข้าวเนาะตั้งแต่ข้าวตูข้าวไม่หมดครับก็เลยต้องฉีดน้ำฉีดได้นะ ทำไมน้อยพอมาก็ไม่ต้องห่วงกับกับข้าว เอาข้าวตูไม่หมดครับผม ส่วนน้ององอิงนะครับผมกินข้าวกินปลาได้นะครับเสร็จจับเรียบร้อยนะครับรองทองกันน้องกันได้ข้าวนอนปักป้อนนะครับผมเนาะ น้องทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ น้องทำงานมากกว่าเราเตรียมร่างบ้านอีกครับมากกว่าคนอื่นๆอีกครับผม ไม่ได้หยุด นะครับ ได้หยุดสักวันกับบางทีต้องมีงานไลฟ์สดได้หยุดสักวันก็ต้องมีงาน อีเวนต์เรืออะไรก็ว่าไปครับผม นะครับ ส่วนพวกเราก็ทำหน้าที่หลังบ้านเสร็จเราก็ยังได้นั่งได้นอนได้พักผ่อนนะครับผม ซึ่งเพราะฉะนั้นเวลาน้องพักผ่อนเราก็ ไม่อยากรบกวนน้องครับ ก็อยากให้พักผ่อนเต็มที่นะครับ ก็ให้เด็กๆอยู่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับผมนะอย่าให้เสียงดังโวยวายตอนนี้ลุงเดียเดินไปหลังบ้านไม่ได้ครับผม เพราะลูกชายเล็กของป้านางโวยวายครับผม โวยวายถึงไม่ไหวครับ เดี๋ยวไปรบกวนนะครับน้องอุ๋งอิงนะครับน้องก็ปักโป้งปักป้อนเนาะ ก็เลยต้อง แอบแอบไปครับผม แต่นี่กับใจเย้ยใจเย้ยไม่ต้องห่วงครับ ถ้าแดดดีก็นอนหลับบายใจ อารมณ์ดี ใช่ไหมน้อง <laughs> นี่ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วลูกชายเย้ย สุดเบอร์อยู่แล้ว อ่ะ วันนี้ไปหาพี่นีโออีกไหม อ่ะ ไปอีกไหม รีบไปอีกไหมวันนี้ ไปหานีโอดีกว่าไป ไปไหม ไหนดีดี ดีดี <laughs> เอาเลย ถ้าพูดถึงดีดีนี่ไม่ได้เลยครับลุกขึ้นทันทีมองหน้าทันที <laughs> ดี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  <laughs> รู้แล้ว รู้แล้วว่าลุงเดีย ตัวก็ <laughs> เอาเอาปักป้อนไป โอเคกับปิดน้ำไปได้นิดนะ ช่างมาฮิตอย่างน้อ โอเคครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมเนาะ ช่างมาเข้าทำอะไรกันเนาะ ไปมาทำอะไรนะครับเดี๋ยวสอบถามนิดนะโดโด ช่างนะไม่ขาดครับผมยิ่งถือของกินแบบนี้นี่ตีสนิท กินด้วยไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เรียกเด้อเด้อเด้ออย่านะช่างก็มาทำบ้านให้เนาะ เอาให้ช่างทำกินเอาเลยครับขอบคุณมากครับช่างกินข้าวกินปลาก่อน
อะไรวะเดี๋ยวว่าเนี่ย นี่ข้าวป้อนป้อนข้าวนี่ ผมสุดกับติดติดมันนั่นที่มี
อืม มาตีผังกันเนาะจากจากไหนอ๋อที่ว่าปักหมุดไว้นั่นเหรอ
จากอุบลจากอุบลจ้ะ
อ๋อนี่ช่างมาจากอุบล
จ้ะ
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
หัวหน้าช่างเข้ามาครับ
อ๋อไม่ผมเห็นวันนั้นปักปักหมุดไว้ไง นั่นน่ะ
ต้องรอหัวหน้าช่างก่อนครับตอนนี้
อ่า เอาครับกินข้าวกันก่อนครับผมกินข้าวก่อนครับผมดีครับ
ครั
กับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าจังเข้ามาตีพังนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นก็จะอัปเดตให้ เอฟ ซี ทราบนะครับความเคลื่อนไหวนะครับผมที่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม